คนละสามตัวพอเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official สวัสดีครับลุง
ดีครับ
เอาผมไม่ได้หยังพิษที่มาให้หยังมายืนคุ้มหยังเนี่ยมายืนคุ้มอะไร
ว่าได้ว่ามาให้
เอามีหยังมั้งนี่มีหยัง
มันฮ้อนเจียวเสียไม่ใส่
ฮะ
เสียไม่ใส่วะ
แจกอีกแล้ว
แดดแดดแฮะ
บางเว้นนี่ก็แจกถุงมือ
แน่นป่ะเอา
บางนี่แจกยังไงเนี่ย
เอาเสียแล้วเนาะได้ถุงมือแล้วก็ต้องมีเสียด้วยเนาะ
ใส่ใส่ ปาดอันนี้ความอนุเคราะห์ได้รับความอนุเคราะห์จากใครครับ
ผมเนี่ยนะครับ
จากลุงปิยะ
ครับ
ลำเพลิน Official เนี่ย
โอ้แม่นครับ
ลำเพลินโชว์ Official เนี่ย
แม่นแม่น
ผมก็ได้ลูกเรียนหลายว่าจะได้มีลูกเรียนมีกล้องกันสองกันสั่น
เอามันก็เริ่มต้องเชิญว่าภาพมันบ่นิ่งเด้
อันนี้คืออนุเคราะห์จากลุงปิยะหูจักว่าวะ
เอาคนละสามตัว
หูว่าว่าลุงปิยะเป็นไผหูว่ารู้ไหมเอออ่ะมาขอบคุณเพื่อนนะเอา
เอาผู้ใดสิแจก
อันนี้นะเขาแจกช่วยกันเนี่ยคนละสามอาจารย์มาพี่เขาอาจารย์เกมมายืนพี่
คนละสามตัว
อ่าขอบคุณเพื่อนนะขอบคุณลุงเพื่อนนะโอ้
แจกแจกไฟกัน
โอ้ขอบคุณครับ
ตัว
มันฟรีใส่แล้วอันฟรีใส่แล้ว
แล้วปีปีไหน
อ่ารับเสือก่อนมา
สลับกันใส่กันวะ
ก็แล้วแต่
ตัวนึงซักตัวนึงกับพอดี
<laughs> เอามารับเสือครับมารับเสือครับมารับเสื้อกันเร็วมารับเสื้อก่อนมาเอาเสื้อกันเร็ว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 เวทีเวทีทีมเวทีละมารับเสื้อกันรับเสื้อกัน
เน็ตพวกกูเลือกมาแล้วเนี่ย
มารับเสื้อมารับเสื้อ
เสียเด้อ
ขอบคุณลุงปิยะครับโอ้ยตีหน่อยตีหน่อยมาเอาเสือนะครับเดี๋ยวมารับเสือนะเออเปิดกันมาเมาเร็วมารับเสือครับรับเสือน้ำเพิ่นก่อนแป๊บนึงมาเอาเสื้อคนละสามตัวเร็วพาไปเอาเสือไปเอาเสือก่อนพาไปเอาเสื้อคนละสามตัวก่อนแป๊บเดียวมาเอาเสือเพี้ยวมาเอาเสือกันบอกที่แม่ที่บอกกันโซเฟอร์แล้วนะแจกแล้วสุดยอดเลยลุงปิยะลุงมักนั่นขอเจ็ดตัวเด้อ
กามาซักเล่นมา
มันบ่ซักมันใส่แหละนั่นไหม
ไม่ได้ว่าแล้ว เอายังใครยังไม่ได้มา
โอ้ลุงคือใจดีเถอะวะให้คนเดียวเจ็ดตัว
ที่ว่าหนักรถพูดถือ
เอาวะ
หมดยังหมดยัง
เอาวะเพิ่นให้เจ็ดตัว
ไอ้
<laughs> เดี๋ยวไปที่กำลังมา
คือว่าจะเป็นทหารอยู่ที่เอาอย่างไรตัวเนี้ย
โอ้ เออ เออ <laughs> เดี๋ยวกำลังมาครับ ได้แล้วป่ะเจ้าได้แล้วป่ะพ่อพ่อมาเสือพ่อเนี่ยกำลังมากำลังมากำลังมา
พอบ่ล่ะวะ
ชื่อใจดีจ้ะ
พออยู่นี่เหรอ
สลองยังเนี่ย
ฮะ
เอาสลองนั่นซะเนาะสลองครบรอบหนึ่งหมื่นซับซะตั้งหนึ่งหมื่นซับเนาะ
สอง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 
หมอตอนนั้นแหม่ตอนนั้นยังไม่ได้แม่แม่นบ่
โอ้แมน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 เออ
พี่น้องว่าเจ้าอันนั้นนี่เอาเอาเอาเป็นว่าอันนี้หมื่นซับ
ย้อนหลัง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 
เนาะ ย้อนหลังหนึ่งหมื่นซับครับโอ
ครับแมนแมนแม้น
สองเลยพี่
สองสองหมื่นสองหมื่นแล้วครับ
ปาดย้อนแอดมินนะนี่แสดงว่ามาแรงกันแอดมินมันบ่
เออกับทุกคนแหละทั้งบ่าวตุ้ยน้ำนั่นแหละ
เอ อ
ไว้
นับไปแค่เจ้าเหลือสักไหนบ่นับสวยไปทีเขาเลยซุ้มเจ้าก็เอาไว้ซุ้มเจ้าเอาไว้ก่อนเอาไว้ไปมันต้องไม่เด้อมันต้องไม่ตลอดแล้วแล้วเพิ่นโชว์น่ะเหลือก็ไว้เพิ่นที่เหลือให้เพิ่นยางไปเอากับลุงก็ได้
เออ
เนาะบางคนเพิ่นไปพักผ่อน
ไว้ไว้กับไอ้ตุ้ยก็ได้
เออเอาไว้ก็ได้ไม่ง่ายดอกอ่าพี่น้องขอบคุณลุงปิยะนะครับ
คร
ขอให้ลุงัปิยะถึงหนึ่งแสนซับเร็วๆลุงสู้ว่าลุงฮอดแสนก่อนสิ้นปีเฮ็ดจังไหนเจ้าสิเอาหยังจากแล้วเพิ่นโซ่ได้บ่
บ ครับ โอ้คือหนักปวดแท้เดี๋ยวค่อยว่ากัน
จังว่ากันเถอะ
เออมันยังอีกโดนอยู่
แอดเวนเป็นพยานนะลุงปิยะบอกว่าถ้าหนึ่งแสนซับสิ้นปีเนี่ย <laughs> ลุงปิยะจะ
อย่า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 
<laughs> เอาเพิ่นมาแล้วเพิ่นมาแจกแจกแจกเอามาแจกเพิ่นเอาเดี๋ยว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 มาพี่
เอาพี่ก่อน
เอามาก่อน
ให้เพื่อนแจกแจก
เพิ่นเพิ่นเพิ่นให้แล้วเดี๋ยวสิแจกเอง <laughs> เอาเอาเอาล้างออกหน่อยเอาล้างหน่อยเอามาเอาครับ
ทีมไฟน่ะเพื่อนไม่อยากกับทีมไฟน่ะ
เออ
เอาเขาแจกเพื่อนได้ออกกล้องนี้ด้วย
นับไปเลยครับนับไปเลยมาเอาครับขอบคุณเพื่อนเนอะขอบคุณลุงปิยะนี่นะลุงมาลุงมา
แอนมาเอามันค่อยเสียเวลา ครับ
ลุงอ่าสุดยอดนี่ครับขอบคุณลุงเพื่อนเนอะเนี่ยเจ้าของหัวหน้าห้องนี่แหละหัวหน้าไฟนี่แหละสุดยอดเออก็มาเอาไปเพิ่นว่าใส่ให้ซักได้บ่แม่นว่าบ่ซักเด้ <laughs> เอาละอ่ะครบไปละครบไปให้ปลูกกันนะเอาไปปลูกกันนะ
มาเด้อบอกผู้ใดท่านได้มาท่านได้ได้
เอาไปปลูกกันนะเออกำลังมาเอามาเอามาเอาไปนี่ละโอ้ข่อยลุงเจริญเจริญนะลุงเนี่ย
ครับ
สุดยอดเลยว่ะ
เอา
แสดงว่าอีกจังหน่อยก็ได้ได้ได้ใส่เสื้อลุงลุงปิยะลำเพลินโชว์แล้วนี่เนาะเสื้อสลองหนึ่งหมื่นอ่ะ
มันมันต้องมีแหละมันต้องมี
เฮ้ยสาธุ
คิดที่อยากได้สียังไง
แล้วแต่เจ้ามักสิได้จะเกิดวันไหนจะเอาตามใจเจ้าตัวสิบ่มีอันอาจารย์เกมนะว่าเนาะสลองเนาะสลอง
ยังยังน้อยอาจารย์เจมส์นี่หละ
เออเออเออแม่ไปนั่งกันไปนั่งกัน
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเออแล้วถ้าที่เอาดอกเจ้าอ่ะ
เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนหาทีมหน้าที่เขามาครบ ฉันว่าอะไรเพิ่น ต้องให้ได้ใส่ทุกคน มันจังคือกัน มา แมนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ได้ไป เดี๋ยวเอาเสียมันก่อนหกคนละสาม เอาให้เพิ่นนั่นน่ะ เอามาอีกมาอีกเอา สุดยอดพี่น้องรับอีกแล้วแจกอีกแล้ว อ่ะเอาไว้นี่แหละเอาไว้นี่ก่อนจังถากไปมาอีก ตั้งไว้นี่แหละสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวอีกไม่นานเราจะได้ใส่เสื้ออาจารย์เกมมือไฟสาวน้อยลำเพลินโชว์
ขาดทุน
โอ้เพิ่นอยากให้ใส่เป็นระเบียบเรียบร้อยพี่น้อง
ใส่ถูกซองเฮ้ยบ่ใส่ซองบาง
ฮะ บอกไหมด้วย บอกไหม เออมามาไม่ควรนะไม่ควรนะมาไป
บ้านพวกแม่ มึงก็ต้องกินน้ำมาแล้ว
เออ เอาไปคนละสองตัวไม่ควรนะ เอาไปให้ยายรัตด้วย มันต้องใส่อันหนึ่งอันเดียวกันเอาไป มันวางจากไหนมันวางไหนนะแม่ครัวต้องใส่ว่ะ
แม่ครัว ผัดกะเพราซื้อก็ได้เสียงบ่ต้องกินน้ำมาแรง พูดจะพัดเสียงค่ะก็ไม่กินมาแรง
เอาไอ้เจมนะไปเจมนะ
โอ้กินแล้วมันปากแตก
เจมเอาสองก็ว่าละ ครับผมขอบคุณลุงปิยะนะครับนะขอให้ลุงปิยะมันหมานฮอดแสนไม่ไหว
โอเคครับ
สุดยอดเลย
ฝากน้ำเด้อ
เออขอยก็ฝากเจ้าแหละฝากช่องนี่เด้อบอกให้มินพักเนี่ย โพดพ่อ ครับ เออลุงลุงก่อนสิไป ฝากอย่างนึงหน่อยบ่
ฝากยังครับ
ให้แอดมินซื้อบัตรนั่นเด้อจะมุดหลายไตไปที่นะ ไม่ได้ไปไทยนะห้านนะ
ก็ที่รู้ดอก
ลาได้หรือบ่ มายืมไปมายืมไปนะอัน เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าแล้วก็มาคนเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official อย่าลืมให้กำลังใจอยู่พี่น้องร่วมกันพี่น้องขอบคุณลุงปิยะจริงๆพี่น้องเนาะ เอาครับไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ